Is the loneliest number that you ever do.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้เรามาพูดถึงข้อมูลเนื้อเรื่องข้อสังเกต แล้วก็ Easter egg ที่เราได้จากเทรลเลอร์ Venom Let There Be Carnage ทั้ง สอง ตัวกันนะครับ ทั้งนี้เนื้อหาจะมีการพูดถึงเนื้อเรื่องจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆของ Marvel ด้วย คุณผู้ชมที่ยังดูไม่ครบก็ข้ามไปก่อนนะครับ เริ่มต้นกันที่ข้อแรกกำเนิด Carnage เรื่องราวของเอ็ดดี้บร็อกและเวนอมนั้นได้มาลงเอยกับการที่เขาได้รับเชิญให้ไปสัมภาษณ์ฆาตกรต่อเนื่องอย่างเคลทัสคาซาดีก่อนที่เขาจะโดนประหารชีวิตในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งการได้พูดคุยกับเอ็ดดี้น่าจะเป็นคำขอสุดท้ายก่อนเข้าสู่กระบวนการสำเร็จโทษ ความน่าสนใจก็คือดูเหมือนว่าเคลทัสคาซาดีน่าจะรู้เรื่องของตัวเอกกับเวนอมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมาก่อน กระทั่งเขาก็ได้ตัดสินใจกัดไปที่มือของเอ็ดดี้ส่งผลทำให้ฆาตกรผู้นี้ได้รับส่วนหนึ่งของเวนอมเข้ามา กระทั่งหมอนี่ก็ได้กลายสภาพเป็นคาร์เนจไปในที่สุด
I have tasted.
ทั้งนี้ถ้าอ้างอิงจาก comic ที่เป็นต้นแบบให้กับหนังภาคที่ สอง อย่าง Maximum Carnage ต้นกำเนิดของตัวร้ายนั้นมาจากเหตุบังเอิญที่ Offspring หรือว่าลูกหลานของ Venom ได้หลุดออกไปจากร่างของเอ็ดดี้ครับ มันได้ไปฝังตัวรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเคลทัสจนกลายเป็น Carnage ส่งผลให้บทเนื้อเรื่องต้นกำเนิดของ Carnage ระหว่างภาพยนตร์กับ comic นั้นอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนั่นเองครับ ข้อสังเกตที่ สอง ความเชื่อมโยงระหว่างซิมบิโอตเมื่อพิจารณาจากข้อแรกเราจะเห็นว่าบทเนื้อเรื่องระหว่างตัวเอกและตัวร้ายนั้นไม่เหมือนกับเวนอมภาคแรก ที่พวกเขาต่างเดินทางมาจากนอกโลก แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่มีตัวตน มีผู้นำ มีประชากรในแบบของตนเอง ทว่าคาเนจนั้นมีที่มาจากเวนอมโดยตรงครับ เสมือนคำพูดของเคลทัสที่บอกกับพระเอกว่าสิ่งที่เป็นของเขาจะเป็นเหมือนของเอ็ดดี้ กลับกันสิ่งที่เป็นของเอ็ดดี้ก็จะเป็นของเขาเช่นกันนอกจากนั้นถ้าสังเกตนัยยะของสีเสื้อและหมวกกันน็อกของพระเอกในตอนเริ่มต้นวิดีโอ เราจะเห็นลายผ้าสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็พื้นเป็นสีดำ ซึ่งมันก็คือสีที่เป็นตัวแทนของตัวละครทั้งสองจาก comic อีกทั้งแม้จะมีร่างเป็นสีแดงทั้งตัว แต่ว่าบางส่วนเช่นรอบดวงตาของคาเนสกลับมีสีดำแบบเดียวกับเวนอมด้วยครับ ข้อที่ สาม ผู้พิทักษ์ เรื่องราวของเวนอมนั้นเกิดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกตลอดทั้งเรื่อง ในตอนจบภาคแรกเอ็ดดี้กับคู่หูของเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมของที่นั่นไปแล้ว แถมเขายังยกระดับบทบาทของตัวเองให้กลายมาเป็นผู้ปกป้องผู้คนจากเหล่าวายร้าย ทั้งนี้วิธีการของเวนอมนั้นแตกต่างจากสไปเดอร์แมนนะครับ เพราะว่าหมอนี่จะเขมือบเหยื่อที่เป็นคนเลวเข้าไปด้วย มันจึงเป็นบริบทที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งของทั้งสอง เพราะในเทรลเลอร์ Let There Be Carnage เราจะได้เห็นแผ่นป้ายที่เอ็ดดี้ตั้งกฎไม่ให้เวนอมกินคน กลับกันนะครับเราก็จะได้ยินคำพูดที่เวนอมต้องการอิสระ และเขาเริ่มจะมีปากเสียงกับเอ็ดดี้อยู่บ้างด้วยเช่นกัน การไม่ลงรอยกันของสองตัวเอกอาจจะเป็นอีกหนึ่งปมในเรื่องที่เราจะได้เห็นในหนังภาคที่สองก็เป็นไปได้ครับ
I am a predator. I need to be free.
ข้อที่ สี่ อาหารของเวนอม ข้อมูลนี้ผมไปค้นมาเขาบอกว่าใน comic ได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่าอันที่จริงแล้วเวนอมไม่ได้ชอบกินสมองโดยตรงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ซิมบิโอตต้องการจริงๆแล้วก็คือสารที่มีชื่อว่าเฟนเอทิลามีนซึ่งสารชนิดนี้ได้จากสมองของมนุษย์แล้วก็จากการกินช็อกโกแลตครับมันจึงเป็นคำอธิบายในช่วงท้าย trailer ตัวแรกว่าทำไมเอ็ดดี้จึงต้องหาช็อกโกแลตให้กับคู่หูของเขาทั้งนี้ถ้าอดรนทนไม่ไหวจริงๆเอ็ดดี้ก็เตรียมยางรถยนต์เอาไว้ในห้องพักของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าพระเอกเชื่อว่าการให้เวนอมได้กัดยางพวกนี้คงช่วยบรรเทาความห้าวลงไปได้บ้าง
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
No! We had a deal.
What's gonna happen? You gonna stop?
ข้อที่ ห้า The Ravencroft Institute เราจะเห็นป้ายชื่อสถานที่แห่งนี้ปรากฏขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับ จากข้อมูลบอกว่า Ravencroft เป็นเหมือนสถานที่ทดลอง เป็นที่คุมขังนักโทษอาชญากรรมผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์ โดยสถานที่ตั้งจะอยู่ที่ Westchester County ในนิวยอร์กนะครับ อีกทั้ง Ravencroft ยังเคยปรากฏมาแล้วครั้งหนึ่งใน The Amazing Spider-Man ภาคที่ สอง ในตอนนั้นที่นี่เป็นที่คุมขัง Electro ก็สังเกตก็คือตัวละครหลักที่ถูกขังเอาไว้ที่นี่ในภาพยนตร์เรื่องนี้จะโฟกัสไปที่ Shriek หญิงสาวผู้ที่มีพลังคลื่นเสียงที่เป็นจุดอ่อนของซิมบิโอตนั่นเอง เอาละครับข้อที่ หก Shriek ในซีนที่เธอปรากฏตัวมันจะเป็นช่วงที่ซ้อนทับกับคำพูดของเอ็ดดี้ที่อ้างถึง Area ห้าสิบเอ็ด ภาพจะตัดมาที่ตัวละครนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับเธอกำลังปิดล็อกบานประตูทรงกลมพร้อมกับการตัดภาพไปที่ Shriek ที่กำลังโกรธจัดถ้าลองหยุดภาพคุณผู้ชมจะเห็นว่าในมือของเธอกำหนังสือพิมพ์ Daily Bugle เอาไว้และแน่นอนนะครับว่าข้อมูลจากหน้าหนังสือพิมพ์คงจะมีผลกระทบต่อจิตใจของเธออย่างรุนแรงซึ่งเราเชื่อว่าการที่เธอเป็นคนรักของเคลทัสในฉบับของ comic ข่าวที่เธออ่านก็คงจะเป็นคำตัดสินประหารชีวิตคนรักของเธอส่งผลให้ Shriek จะต้องหาทางหลบหนีออกจาก Ravencroft เพื่อไปช่วยเคลทัสก็เป็นไปได้ยังไงก็ตามพลังของเธอคงจะเป็นตัวแปรสำคัญในหนังภาคที่ สอง เพราะว่า Sonic Wave หรือว่าคลื่นเสียงความถี่สูงนั้นสามารถเอาชนะซิมไบโอตได้อย่างง่ายดายทว่าที่น่าสนใจก็คือใน comic ตอน Maximum Carnage Shriek นั้นร่วมมือกับ Carnage โจมตีนิวยอร์กก็จริงนะครับแต่ว่าผู้กำกับอย่างแอนดี้เซอร์คิสนั้นเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตัวละครคนนี้จะมีความซับซ้อนเธอเป็นคนอันตรายแล้วก็มีจุดยืนในแง่ของความยุติธรรมในแบบของตัวเองส่งผลให้ถ้าใครข้ามเส้นที่เธอขีดเอาไว้เราจะได้เห็นด้านมืดและความร้ายกาจของเธออย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากนั้นสีรอบดวงตาที่เป็นสีฟ้าก็ถูกดัดแปลงจากการ์ตูนไปนิดหน่อยครับโดยผู้กำกับได้เลือกให้ดวงตาของเธอเป็นสีฟ้าแทนยังไงก็ตามนะครับในกรณีที่แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์มากไปก็อาจจะทำให้มีอาการสายตาเมื่อยล้าได้ถ้าทำงานหรือว่าดูหน้าจอนานๆนะครับทั้งนี้ก็อย่าลืมตัวช่วยตัดแสงสีฟ้าจากเลนส์ของแว่น Ophtus กันด้วยนะนอกจากนั้นตัวกรอบแว่นยังแข็งแรงทนทานและก็มีขนาดเบามากๆคุณผู้ชมที่สนใจสั่งซื้อแว่นไปใช้งานก็ติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The Moof ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะ เอาละครับ ข้อที่ เจ็ด ฉาก crime scene จุดเกิดเหตุการฆาตกรรมในซีนนี้เราจะได้เห็นเอ็ดดี้เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย และดูเหมือนว่าเขาน่าจะเข้าไปทำข่าวเกี่ยวกับผู้เคราะห์ร้าย โดยคนที่ลงมือสังหารเหยื่อก็คงจะเป็นเคลทัส ก่อนที่เขาจะโดนจับตัวและตัดสินประหารชีวิตในเวลาต่อมา ข้อที่ แปด ฉากกระแทกจมูก จุดสังเกตเล็กๆตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมลองดูดีๆ เมื่อเวนอมกระแทกหน้ามาที่จมูกของเอ็ดดี้ มันจะมีรอยช้ำและความบิดเบี้ยวที่เป็นผลมาจากอาการบาดเจ็บ แต่ไม่นานนะครับ ร่างกายของเขาก็ค่อยๆคืนสภาพด้วยพลังของซิมบิโอต แบบเดียวกับภาคแรกที่ตัวเอกสามารถสมานบาดแผลแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่ เก้า Daily Bugle โลโก้หน้าหนังสือพิมพ์ที่ปรากฏในแล็ปท็อปกับโลโก้หนังสือพิมพ์ที่เคยเห็นในภาพยนตร์ Spider-Man ของแซมเรมี่นั้นเป็นแบบเดียวกัน ข้อสังเกตนี้อาจจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าผลกระทบที่เกิดจากการแตกแขนงไทม์ไลน์ของโลกิใน เอ็ม ซี ยู จะเป็นจุดเชื่อมโยงไปสู่ Spider-Verse ในฉบับภาพยนตร์ และก็เวนอมก็จะเป็นตัวละครสำคัญในอนาคตก็เป็นไปได้ นอกจากนั้นเรายังได้เห็นภาพใบหน้ารูปโปรไฟล์ของเอ็ดดี้ในหน้าจอเดียวกันด้วย นั่นก็แปลว่าตัวเอกคนนี้ได้เข้าไปทำงานให้กับ Daily Bugle แล้วนั่นเอง ข้อที่ สิบ ภาพเบาะแสที่เหมือนกัน บนโต๊ะซีนนี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพต้นไม้ เห็นโบสถ์ที่เป็นภาพแบบเดียวกับที่เคลทัสเขียนเอาไว้บนฝาผนังห้องขังของเขา พร้อมกับข้อความที่บรรยายว่าถึงพวกท่าน การต่อสู้นั้นถูกมอบให้แด่ผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานและผู้ที่แน่วแน่ ซึ่งประโยคนี้ถูกคัดมาจากส่วนหนึ่งของบทกลอนที่เขียนโดยลอร์ดไบรอน บทกลอนนั้นกล่าวถึงโพรมีเธียสเทพที่นำไฟมายังโลกมนุษย์ครับ เพื่อให้มนุษย์เรียนรู้วิธีใช้มันดำรงชีวิต เปรียบได้กับการยกระดับความเป็นมนุษย์ให้ใกล้เคียงกับเทพให้มากกว่าเดิม ทว่าการกระทำดังกล่าวก็ทำให้โพรมีเธียสโดนลงโทษจากซุส แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อมองในมุมของเคลทัสที่เป็นคนธรรมดา เขาก็คงต้องการยกระดับให้ตัวเองมีพลังที่มากขึ้น การรับพลังของซิมบิโอตจึงเปรียบเหมือนการรับไฟจากโพรมีเธียสจนทำให้เขาเข้าใกล้ความเป็นเทพมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่ สิบเอ็ด จุดที่คาร์เนจกลายร่าง ใน trailer ทั้งสองตัวบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าแม้จะกัดเอ็ดดี้ไปแล้วแต่ว่าร่างกายของเคลทัสก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในทันที ทว่าคาร์เนจได้ผสานเข้ากับร่างของเขาหลังจากที่โดนประหารชีวิตโดยการฉีดยาพิษเข้าไป วินาทีนั้นเองที่เคลทัสกลับมาคืนชีพอีกครั้งพร้อมกับบุกโจมตีและก็แหกคุกออกไปได้ในที่สุดจากนั้นเราจะได้เห็นตัวร้ายคนนี้ปรากฏตัวในฉากด้านในโบสถ์นะครับ ซึ่งซีนนี้อาจจะเป็น Easter egg และได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Spider-Man and Venom Maximum Carnage ก็ได้ครับ กลับกันครับโบสถ์ก็อาจจะเป็นการขยายเรื่องราวต่อไปในภาคที่ สาม ก็ได้ เนื่องจากใน comic ยังมีตัวละครอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องกับซิมบิโอต โดยเฉพาะนาวที่เป็นประดุจเทพและผู้สร้างเอเลี่ยนสายพันธุ์นี้ขึ้นมา จนก่อเกิดเป็นลัทธิของซิมบิโอตที่นำโดยคาร์เนจนั่นเอง ข้อที่ สิบสอง เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนี้ได้รับการยืนยันจากโซนี่แล้วนะครับว่าเขาก็คือแพทริก มอลลิแกน ใน comic เขาเป็นตำรวจน้ำดีคนหนึ่งที่ประจำการอยู่ในนิวยอร์ก กระทั่งคาร์เนจต้องการขยายสายพันธุ์ของตนเองนะครับ หมอนี่ก็ได้ปล่อย offspring หรือว่าตัวอ่อนของตนออกไป จนมันได้ไปฝังตัวในแพทริก มอลลิแกน ส่งผลให้แพทริกกลายเป็น host ให้กับซิมบิโอตอีกคน และชื่อของเขาเมื่อกลายร่างก็คือท็อกซิน ข้อที่ สิบสาม The Red One ประโยคที่เวนอมตัดสินใจล่าถอยเข้าไปซ่อนตัวในร่างของเอ็ดดี้ครับ เพราะดูเหมือนว่าหมอนี่จะรับรู้ได้ว่าคาร์เนจนั้นทรงพลังกว่าเขา ซึ่งถ้าลองสังเกตฉากหนีออกจากคุก คุณผู้ชมจะเห็นว่าคาร์เนจสามารถสร้างช่องโหว่ในร่างกาย เพื่อให้กระสุนนั้นวิ่งผ่านทะลุตัวไปได้เลย มันทำให้เราเชื่อว่าการรวมกันของคาร์เนจกับเคลทัสนั้นอาจจะลึกล้ำมากกว่าการรวมร่างของเวนอมและเอ็ดดี้ หรือว่าแม้แต่รีออดจากภาคแรกก็น่าจะไม่เทียบเท่า คาร์เนจจึงเป็นศัตรูที่สองตัวเอกคงจะรับมือได้ยากกว่าเดิม นี่ยังไม่นับชริกนะครับที่น่าจะมารวมทีมกับคนรักของเธอในฉากนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเราจะเห็นเงาของผู้หญิงอีกคนปรากฏตัว ซึ่งเธอน่าจะมาในยูนิฟอร์มฉบับสมบูรณ์แล้วนั่นเอง เอาละครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้นะ คุณผู้ชมเลยครับ ดู trailer ทั้งสองตัวไปแล้วเจออะไรที่ผมไม่ได้บอกเล่าในวิดีโอนี้บ้าง หรือว่าคิดเห็นยังไงกับเวนอมภาคที่สองก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
That is a red one. You need to come out right now. I will let you eat everybody. Promise. I promise. Oh, yeah.
Three.